อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> องลีตกใจ
และนี่คือถามไปทั่ว
ว้าว
กับแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกแล้วครับท่านนั่นคือ PROXIE
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวก่อน
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เย้ อ่า PROXIE ก่อนจะไปเข้าเนื้อรายการฝากงานกันก่อนเลย
ได้ครับผมก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม Last Request
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป
ซึ่งสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี สามารถดูได้ใน YouTube PROXIE แล้วก็มี Challenge ใน TikTok ด้วยนะครับผมเพียงใช้แผ่นเสียงพวกเราและติด Hashtag พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม Challenge นะครับลองเต้นเล่นระบำเล่นคอนเทนต์แฟนชานได้หมดเลยครับ อย่าลืมแค่ใช้แผ่นเสียงและติด Hashtag ให้ก็พอครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ส่งจะ cover เต้นนะเขาบอกว่าเขาอยากเต้นเต็ม
เมื่อกี้กูจะพูดว่าเดี๋ยวกูร้องให้เดี๋ยวกูร้องให้ ไม่ได้ละกูต้องเต้นอะไรทีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เต้นเป็นเพื่อนพวกเรา
โอ้ย
กายภาพอีกแล้วกู รายการถามไปทั่วเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับความรู้รอบตัวนะ
โหไม่ค่อยมีเลยพี่
อย่างเงี้ยมันเป็นเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับวงการ T-Pop อย่างเงี้ย
อืม
โชกุนแกเก่งอะสิถ้างั้นน่ะ
อย่าพูดอายเขา
เราต้องแบ่งทีมนะแล้วเดี๋ยวต้องเรียกกันมาทีละคนนะอันนี้คือแบ่งกันเลยใช่ไหม
แบ่งกันแล้วเรียบร้อยครับผม
แบ่งกันแล้ว
มีชื่อทีม
ไร้พ่ายครับ โหไม่กล้าอยู่ด้วยเลยครับ อ่ะแล้วทีมนู้นล่ะชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ไล่ไพ่อะไรไม่เอาแล้ว
อ๋อแล้วเน้นผวนเน้นผวน
คือในหัวมีแต่ชื่อจีนอาซ่งกับอาติง
พวกนี้มาเป็นโคมจี
หรือชื่ออาซ่งว่าชื่ออาติง
มันตั้งเป็นเคล็ดคือเราต้องตั้งอะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะสวนทางความเป็นจริงพรุ่งนี้ค่อยชนะ
พรุ่งนี้ค่อยชนะ
อันนั้นบอกไรพ่ายคือพ่ายแน่
พ่าย
อืม
อันนี้ชื่อพรุ่งนี้ค่อย อันนี้ไร้พ่ายส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งครับ
โอ้ I'm scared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 
No drama no drama
ฉันเจอกับแกเหรอ ยังค่ะ
ยังยังยัง เอ็ม วี ล่าสุดเนี่ยพวกเราดูบ่อยกันแค่ไหน
ขิงไปเลยทั้งหมดห้าแสนกว่าวิวอ่ะพี่กันไปแล้วเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
เอาเป็นว่าพวกเรา PROXIE มีถ่าย react อย่างน้อยละคนละหนึ่งละ
คำถามก็คือนางเอก เอ็ม วี ทำทรงผมแบบไหนจากมุมสายตาคนดูนะ choice นะครับข้อแรกเอาผมเนี่ยไว้ด้านหน้าทั้งสองข้าง
อย่างนี้ไว้อย่างนี้แอบแอบ
นี่เพลงเราจริงไหมเนี่ย
อันที่สองนะครับเอาผมไว้ด้านหลังทั้งสองข้าง
อ่าคือตัดมาแล้วแปะอยู่ที่หลัง
อ่าตัดมาก่อนกูว่าใส่วิกอันนั้น อันที่สามนะครับเอาผมไว้ด้านขวาไว้ข้างหน้าขวาไว้ข้างหน้า
เลยแกผมเลยอยู่สมองแบงค์เลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ข้อสุดท้ายนะครับเอาผมด้านซ้ายไว้ข้างหน้าอ่ะเอามือจับติ่งหูครับ
โอ้ยยังไงล่ะเนี่ย
กดครับ
ผมว่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับเขาไม่ได้เอาไว้ผมไว้ด้านหลังน่าจะไว้ข้างหน้าข้างหนึ่งก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นข้างที่ถนัดน่าจะเป็นข้างขวาของเขา
ผมด้านขวาไว้ข้างหน้านะครับเป็นคำตอบที่ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาใหม่
อุ้ยจริงเหรอพี่
เลยพี่ส่งแกล้งชัวร์ขวาร้ายซ้ายดีลองดู เห็นไหมอ่ะแกลองแกลอง
เอาผมไว้ข้างซ้ายครับ
เอาผมซ้ายไว้ข้างหน้า
เอาผมซ้ายไว้ข้างหน้า
ถูกหรือผิดพี่
ถูก
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
เห็นไหมนี่เกณฑ์ข้อสอบ
อันนี้คือมุมจากคนดูนะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
พี่ถึงบอกไงว่าให้เรามาดูจาก เอ็ม วี พรุ่งนี้ค่อยได้คะแนนไปโอเค
แต่ละข้อจากคะแนนไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เท่าไม่เท่าข้อสุดท้ายจะประมาณสามล้านกว่าคะแนน
พี่แล้วเราเล่นข้อสุดท้ายเลยไหม
อ่าส่งตัวแทนขึ้นมาครับ
วิกเตอร์ไป
มาวิกเตอร์พี่ถามก่อนว่าใน channel ของ Proxie บน YouTube นะนอกจากจะมีพวกผลงานเพลงแล้วมีการลงคอนเทนต์อื่นๆด้วยคำถามนะครับจากตัวเลือกต่อไปนี้คลิปวิดีโอใดเป็นคอนเทนต์ที่เก่าที่สุดที่ถูกอัพลงใน channel ของวง
โหไม่ต้องมี choice ก็ได้มั้ง
เฮ้ยผมผมรู้ผมรู้ผมรู้
เราคุณไม่รู้เลยอ่ะ
อันแรกนะครับตามติดชีวิต แฮชแท็ก เด็กหกสี่กับโชกุน
อ๋อ
อันที่สองนะครับ Run Proxy Run
อ๋อรู้แล้ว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 
อันที่สามนะครับ Proxie Space คืนที่ดาวเต็มฟ้าปราโมทวิเลปนะ Cover by กันก่อน
โอ้โห
อันที่สี่นะครับ Proxie Behind the Scene นะครับมาเสพศิลป์อินดนตรีไปกับคู่หูดูโอกรวิกเตอร์
เฮ้ยอันนี้ลงตอนไหนครับอ่ะเมื่อกี้ลงตอนไหนอะผมเคยอยู่ใน channel นั้นใช่ไหม
<laughs> ข้อใด คือคลิปวิดีโอคอนเทนต์ที่เก่าที่สุดที่ถูกอัพลงใน channel ของวงนะครับฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่
ถ้าพร้อมแล้ว กดครับ เป็นครั้งแรกตั้งแต่พี่ถ่ายมาเลยที่ไม่มีใครกด
ครับผมขอตัวช่วยได้ไหมครับขอตัวช่วยได้ไหมครับ
ได้เล่นมินิเกมเพลงนี้คือเพลงอะไร
สามสิบวินะคะเริ่มค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใจสลายเอ่ยเอ่ยอะไรเอ่ย
ปฏิทินนะ
มีหกพยางค์
ปฏิเสธใจทำไม
สิบ
หุย เออเครียด
พรุ่งนี้เขาเลือกได้ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วยืนกันทำไมเนี่ยฮะยืนทำไม
จะเอาตัด choice หรือเอาใบ
อ่ะใบก็ได้มาใบดีกว่ามา
ไม่เหมือนเฉลยเลย เป็นบล็อก
ตอบข้อ A ครับผม vlog ตามติดชีวิตเด็กหกสี่กับโชกุนครับ
เป็นคำตอบที่
เฮ้ยตอบเลยพี่เต้ยตอบเลย
เออ choice B
Run Proxy Run เป็นคำตอบที่
ถูก รันกูทำอะไรอะเราทำอะไรอะรัน
ที่เราไปวิ่งกันอะ
ไปวิ่งที่สวนจำได้ปะที่เราวิ่งกันอะ
อ๋อวิ่งสวนลุม
เออเอออันนั้นอะ
อันนั้นใกล้กับตอนสอบคุณมากเลยคือลังเลมาก
คอนเทนต์ที่เก่าที่สุดคือ Run Proxy Run นะครับถูกอัพในวันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด
จะสี่ปีแล้วอ่ะโห
เราไปทำอะไรกันวันนั้นอะ
เหมือนแบบไปเอากำลังเพื่อแบบซ้อมเต้นกันอะไรเงี้ยก่อนเดบิวต์
วิ่งจริงจังอ่ะพี่วิ่งจริงจังอ่ะวิ่งจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ ก็คือนัดกันไปวิ่งเฉยๆอ่ะ
ก่อนเดบิวต์ครับพี่แบบว่าให้มันแบบปอดใหญ่
ให้มันปอดใหญ่ๆคืออะไรวะคุณ
ช่วยเรื่องหายใจไงไม่หอบไม่หอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ครับใช่
อะไรพ่ายได้คะแนนไป
ไม่จริง
ไม่ไม่ไม่จริงๆฉันรู้แหละแต่ว่าแบบให้เขาตอบบ้างเพราะว่ามันจะได้สูสีกันมันสนุกกว่า
งั้นเนี่ยจะได้สูสีนะอ่ะส่งตัวแทนขึ้นมาครับ
ไปเลย
เอาล่ะเนี่ยคู่นี้
คู่กัดคู่กัด
คอนเสิร์ตใหญ่ล่าสุดของวงชื่อคอนเสิร์ตอะไรนะ
PROXIE Second Final Fantasy
อ่าเห็นทางวงเนี่ยมีทำ merchandise นะครับออกมานะครับสำหรับคอนเสิร์ตด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือเสื้อของพวกเราเองเท่มากๆสำหรับเสื้อที่เราพูดถึงกันนะครับผมคำถามนี้จึงเกี่ยวกับเสื้อตัวนั้นนะครับจากลายสกรีนบนเสื้อคอนเสิร์ต PROXIE The Second Concert The Final Fantasy ตำแหน่งในการยืน
โห
ของสมาชิกเรียงอย่างไรจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาจากมุมมองที่เรามองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อย่าปรึกษากันเราเราอยู่ตรงนี้เออ
เมื่อกี้รู้ไหมข้างหน้าเนี่ย
มีโปสเตอร์มีโปสเตอร์อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วโปสเตอร์เนี้ยผมคิดว่า layout เนี่ยน่าจะเหมือนกัน
choice แรกนะครับจากซ้ายไปขวานะกรคิมโชกุนกันอองลีวิกเตอร์ข้อที่สองนะครับโชกุนอองลีกรวิกเตอร์กันคิม
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละไม่ใช่ใช่
โอ้ใช้ทุกอันเลยคุณอ่ะ
เชื่อทำไมดูใช่ทุกอันเลยอ่ะอันที่สามนะครับโชกุนกรอองลีกันวิกเตอร์แล้วก็คิม
เฮ้ยอันนี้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 ใช่ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
อันที่สี่นะครับวิกเตอร์กันอองลีคิมโชกุนแล้วก็กรจากซ้ายไปขวาคืออันไหนนะถ้าพร้อมแล้วกดครับอองลีตอบว่า
C ครับ
ทำไมเสียงดูไม่มั่นใจเลยน้องชาย
โชกุนกรอองลีกันวิกเตอร์แล้วก็คิมใช่ไหม
เฉลยก็เลยครับ
ผิดครับ
ข้อ B ครับ
โชกุนซ้ายสุดต่อด้วยอองลีแล้วก่อนตรงกลาง
โอ้เป็นคำตอบที่
ผิดเหมือนกัน
ถูก
โอ้โห
เอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้ดู
นี่แน่
แต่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 
นี่ไง
หน้ามุยเชียว
จริงด้วย
ทีมพวกนี้ค่อยได้คะแนนไป ตอนนี้คือสี่ต่อสอง
พี่กันพี่เอาไม่ได้พี่ผมอยากแพ้วันนี้
ก็บอกแล้วอย่าพูดเยอะเขิน
อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมว่า PROXIE เนี่ยอยู่ค่าย Brother Music นะครับผู้บริหารค่ายคือใครนะครับ
พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีครับ
พี่ติ๊กกลิ่นสีครับ
ไม่ใช่
ติ๊กเจษฎาพรผลดีครับ
ดังนั้นนะครับอยากรู้ว่าหนุ่มๆเนี่ยจะรู้จักพี่ติ๊กแค่ไหนพี่ติ๊กเจษฎาพรเกิดปีพศอะไรครับ
โอ้โหสองสี่หกเก้าไง
ไม่ใช่แล้วทั้งสองสี่เก้าไม่ใช่แล้ว
ข้อหนึ่งนะครับผมพศสองห้าหนึ่งสองข้อสองนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดข้อสามนะครับพศสองห้าสองศูนย์นะครับข้อสี่นะครับพศสองห้าสองสาม กดครับ
ขอใช้ตัวช่วยครับ เอ้าทำไมอ่ะก็อยากได้ตัวช่วย
ดีละได้มีอะไรทำ
เพลงนี้คือเพลงอะไร
มาช่วยหน่อยน้องชาย อ๋อบอดี้การ์ดป่ะครับ
บริการเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ จะใช้ตัวช่วยตัวไหนครับ
เอาใบแล้วกันครับ
อยู่ในสองห้าหนึ่งสามถึงสองห้าสองสาม
ผมว่าพี่ติ๊กน่าจะไม่เกินสี่ห้า
ผมว่าน่าจะสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ
ถือว่ารู้จักจริง
อันนี้ไม่จริงละ ถ้าพี่ส่งยิ้มแบบนี้แปลว่าไม่ใช่ละ
ทำไมก็ถือว่ารู้จักกันจริงไง
นั่งได้ไหมผมนั่งได้ไหม
สองห้าหนึ่งเจ็ดผิดครับ
แต่จริงๆอ่ะใจฉันอ่ะมาตั้งแต่แรกแล้วอยากตอบข้อสี่
อ่ะเอาใจเอาตามหัวใจ
เอาลองดูหัวใจผมครับข้อสี่ครับพี่ติ๊กครับ
นี่เนี่ยพี่ติ๊กก็ต้องภูมิใจในตัวคิม
นั่งดีกว่าแล้วนั่งนั่ง
ผิดครับสองห้าสองศูนย์ครับ
โอ้เห็นไหมล่ะ
ขอโทษนะครับ
พี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับปีนี้อายุสี่สิบแปดครับ
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช้าไปแล้วช้าไปแล้วหูหูเมื่อกี้เนี่ยไปขยายได้เลยครับหู
อายุสี่สิบแปดแต่พี่ติ๊กยังหน้าเด็กอยู่เลยครับ
ตอนนี้ไม่มีใครได้คะแนน อ่ะยังเท่าเดิมนะสี่ต่อสองคะแนนนะครับผม
วิกเตอร์แก้มือหน่อยน้อง
ข้อนี้เหมือนเดิมครับเพิ่มความเข้มข้นในการรู้จักพี่ติ๊ก <laughs> นอกจากจะเป็นพี่ชายพ่อพ่อของ PROXIE แล้วนะครับผมแน่นอนว่าพี่ติ๊กเจษฎาพรครับเป็นนักแสดงที่โด่งดังมีผลงานการแสดงมากมายนะครับเพลงใดต่อไปนี้ไม่ใช่เพลงประกอบผลงานการแสดงของพี่ติ๊กเจษฎาพร
ผมพอได้ผมพอได้พอได้ผมเคยดูละครตอนเด็ก
ๆอ่าแต่เรากระซิบไม่ได้นะคนตอบคือตรงนี้นะ
ๆวิกเตอร์
โอเคเห็นเต็ม
ๆเพลงอย่ามาใกล้ฉัน Wolf Pack โอ เอส ที อันธพาลครองเมืองสองสี่เก้าเก้านะครับ
ชื่อหนังนี้เรื่องจริงไหมครับ
เอาหลอกเหรอหลอก
หลอก
ข้อที่สองครับรักอยู่เต็มฟ้าเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับผม โอ เอส ที ต่างฟ้าตะวันเดียวข้อที่สามนะครับยื้อเบญชลาทิศ โอ เอส ที สายสีเพลิงนะครับ
โอ้โหเรื่องคลาสสิก
คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตาเบิร์ดธงชัย โอ เอส ที อย่าลืมฉันครับถ้าพร้อมแล้ว กดครับ เฮ้ยเทปนี้แปลกว่ะไม่มีใครกดอะไรเลย
คุณมีเก่งสองข้อ
อ่ะอ่ะงั้นลองดู
ตอบสุ่มๆนะถ้าไม่ใช่ก็อีกข้อหนึ่งเอาเอาเอา เอาข้อสองแล้วกันครับ
ข้อสองคือรักอยู่เต็มฟ้าเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
แง่
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
วิกเตอร์ตอบเลย
ตามครับ
ยื้อเบญชลาทิศ
ถูกแล้วนั่นแยกเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะแยกแยก
แยกแยกแยก
วิกเตอร์ถูกต้อง จะบอกว่าสองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเนี่ยเป็นผลงานภาพยนตร์ของพี่ติ๊กตอนปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับต่างฟ้าตะวันเดียวนะครับเป็นละครจากปีสองห้าสี่เก้านะครับอย่าลืมฉันเป็นละครจากปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับผมส่วนเพลงยื้อพี่เบญชลาทิศนะครับเป็นเพลงประกอบผลงานการแสดงของนักแสดงนำอย่างพี่ป๋อณัฐวุฒิชมพู่อารยาชาคริตแย้มนามเป็นต้นครับ
อ๋อ
เคยดูไหม
คุ้นๆครับ
เคยฟังเพลงครับคุ้นเพลงไง
ตอนนี้สี่เท่า
ไม่แต่มันไม่สนุกกันมันก็ต้องแบบสูสีอย่างนี้แหละ
กูแค้น
ต้องถามว่าพวกเราเป็นเด็กยุคสองพันกันไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
อยากรู้ว่าพวกเราพอจะเคยฟังเพลงฮิตช่วงยุคนั้นไหม
เฮ้ยก็พอได้อยู่นะ
ใช่คำถามเนี้ยพี่กันได้เปรียบแล้วครับ
ผมเกิดมาก็นี่แล้ว PROXIE Crazy Love แล้วเดี๋ยว
นี่กี่ขวบเนี่ย
อายุได้สามวัน
อันนี้อะไรเล่าให้ฟังหรือขิงหรืออะไร คำถามนะครับเนื้อเพลงถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับข้อใดเป็นเนื้อที่ถูกต้อง
โอ้
ข้อแรกนะครับเพราะว่าเธอและฉันถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นแล้วคนมาตอนหลังต้องขัดต้องคืนแบบเขาคนนี้เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจข้อที่สองนะครับเพราะว่าเธอและเขาถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้นแล้วคนมาทีหลัง ต้องขัด ต้องคืนแบบฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ ข้อสามนะครับเพราะว่าฉันและเขาไม่น่าถูกอ่ะอันเนี้ย
ตัด choice ให้ด้วยตัด choice ให้ด้วย
อันนี้คือตัด choice ให้เหรอเป็น special bonus เหรอฮะหรือว่าไงฮะ
ไอ้แค่เพราะว่าฉันและเขามันก็ไม่น่าแล้วอ่ะเออถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นแล้วคนมาข้างหลัง
เพราะว่าฉัน
ต้องทนต้องฝืนฉันคนนี้เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจข้อสุดท้ายเพราะว่าเธอและเขาถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นแล้วคนมาทีหลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ ถ้าพร้อมแล้ว กดนะ
ว่า ข้อสี่
ข้อสี่
หรืออืม
เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นตัวเอง
เพราะว่าเธอและเขาถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นแล้วคนมาทีหลังต้องทนต้องฝืนอย่างฉันคนนี้เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
โน้ตทุกตัวมันลงสวย
นั่นก็คือถูก ถ้าเราเราจะตอบข้อไหน
เท่านั้นแหละเพราะพี่ส่งร้องพอสุดแล้วเพราะทุกข้อพี่ส่งร้องตะกุตะกักทุกอันเลย <laughs> มันมันหาแบบหาช่องลงไม่ได้
เพราะว่าฉันและเขาและเขาอะไร อ่านไม่ได้กูว่าเอ๊ะเอ๊ะมันร้องไงวะโอเคเชิญนั่งที่ครับ
ได้ครับ
ข้อสุดท้ายแล้ว
โอโม
ทีมพรุ่งนี้ค่อยเนี่ยมีสี่คะแนนทีมไร้พ่ายเนี่ยมีทั้งหมดหกคะแนนถ้าตอบข้อนี้ถูกนะชนะเลยเพราะข้อนี้ห้าคะแนน
ข้อนี้จะไม่มีช้อยนะคะ
เท
ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมาก่อนออกจากบ้านไปซื้อของขวัญให้เพื่อนๆฟังดีๆนะในวันคริสต์มาสที่ผ่านมาก่อนออกจากบ้านเพื่อไปซื้อของขวัญให้เพื่อนๆ PROXIE แต่ขากลับนะครับได้แวะรับวิกเตอร์เพื่อไปปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านของคิมพอไปถึงบ้านปรากฏว่าคนที่เปิดประตูต้อนรับคืออองรีตามมาด้วยโชกุนกับกันที่วิ่งถือขนมที่ทำเองมาอวดนะครับจากนั้นนะครับก่อนเดินถือของขวัญนะครับเข้าไปในบ้านพร้อมกับมีเสียงกรุงกริงกรุงกริงทุกคนเลยรู้ว่าของขวัญคือกระดิ่งแน่นอนก่อนเลยถามทุกคนว่ากรุงกริงกรุงกริงในกล่องของขวัญมีกระดิ่งทั้งหมดกี่อัน กดครับ
สิบห้าครับ
เฮ้ย
ทำไมวะ ทำไมอ่ะทำไมวะ
เอาวิกเตอร์พยักหน้าใหญ่ละจริงเหรอไม่ใช่เหรอ
I'm ready
สิบห้าผิดครับ
คืออะไรอ่ะ
เจ็ดอันครับ
ทำไมวะ
ไม่ใช่เหรอ
เจ็ดอันผิดครับพี่ให้ทีนึงเอ้ากรุงกริงกรุงกริง ในกล่องของขวัญมีกระดิ่งทั้งหมดกี่อัน
ผมลองดูแล้วกัน
อ่ะ
ผมว่าสิบเอ็ด
อะไรอ่ะ
ฉันไม่คิดหรอกพี่
เฮ้ยลองดู
สิบเอ็ดแน่นอนพี่ชาย โคตร smart one ผมเข้าใจแล้วเมื่อคือตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ามันมันต้องรวมอันนั้นหรือเปล่า อยากรู้อยากรู้อยากรู้
คำถามนี้นะครับไม่เฉลยกันนะครับผมถ้าอยากรู้คุณจะต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับคำตอบคือสิบเอ็ดอันครับผมฉะนั้นแล้วไร้พ่ายชนะไป
พรุ่งนี้ซื้อคืนด้วยนะ
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาเราเล่นต่อแล้ว
อยากอยากรู้พี่เด็กอยากรู้ เชื่อผมว่าไม่ต้องคอมเมนต์บอกกันดีกว่า
ลองดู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 คุณลองไปหาคำตอบด้วยตัวเองดู
กุ้งกิ้ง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 ถามว่าก่อนเอากระดิ่งมากี่อัน
สี่
อาฝากผลงานกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้พวกเราปล่อยเพลงใหม่แล้วครับชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม Last Request
มีกระดิ่งกี่อัน
ไม่ใช่
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป
ก็ตอนนี้ streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ฝาก TikTok Challenge ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม Challenge จะลองเต้นหรือว่าจะ acting หรืออะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราไปส่องสองแท็ก
วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วซึ่งตอนนี้ขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยก็แล้วขอบคุณสำหรับยอดวิวด้วยนะครับสาม สามสิบล้านวิวปะ
อันนี้พูดไปเรื่อยแล้ว
ขอบคุณแล้วครับสำหรับสามสิบล้านวิวนะครับ
ขออนุญาตคุมโปง
ไม่แต่เชื่อว่ามันเป็นอนาคตอันใกล้มันจะเป็น มันจะเป็นอนาคตอันใกล้แน่นอนครับผมถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะครับผมช่วยพวกเราฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับแค่คลิกเดียวขอแค่คลิกเดียวไม่มากไม่น้อยครับผมและที่สำคัญนะครับผมเร็วๆนี้พวกเราจะไปทำงาน Asia Tour นะครับผม จะออกนอกประเทศกันแล้วนะครับก็พี่การล่าสุดนะครับมีผลงานเพลงประกอบละครชื่อเพลงอะไรครับ
อ่าใช่ครับชื่อเพลงว่า Until the Sun Meets the Star นะครับประกอบ โอ เอส ที นะครับผมเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
Until the sun Until the sun meets the star
เออนะครับก็ฝากเด็กๆด้วยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือของ Immersion Dice นะครับ สามารถสนับสนุนเด็กๆได้นะครับผมจะบอกว่าเป็นของ Immersion Dice ที่น่าซื้อจริงๆนะครับ ผมก็ใส่นะแต่เขาให้ผมมานะ ผมไม่ได้ซื้อ
ไปบอกเขาอีกพี่
ขอโทษทีโทษทีผมก็ซื้อมาเหมือนกันหลายตัวเอออย่าลืมไปสนับสนุนน้องๆนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆผลงานที่ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนในปีนี้นะครับผมโอเค วันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย มีกระดิ่งกี่อัน
เอออ่ะมีกระดิ่งกี่อัน
มีกระดิ่งเจ็ดอัน ทำไมวะพี่กัน
รู้ไหมว่ารายการถามไปทั่วเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ถามครับ
ถาม
ก็จริงก็ถูก
พอพวกซี่สี่คนมาในเมื่อกี้ในหัวผมขึ้นมาเลยอะแบบ
สี่คนพี่เดี๋ยว
ห้าคนห้าคน
เอาไม่ตัดผมบอก
ถ้าเมื่อกี้การพูดมาอ้าวพี่เห็นผมด้วยเหรอครับเนี่ยท่าเลย